อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังปีศาจแดงยอมรับว่าทีมของตนดูเหมือนเด็กน้อยไปหน่อยในช่วงท้ายจนมาเสียประตูจากลูกโต้กลับทำให้แพ้ฟูแล่มคาบ้าน โดยรวมแล้วในแง่ของความสมดุลเราเล่นได้ไม่ดีพอในช่วง 60 นาทีแรกหรือประมาณนั้นเราเริ่มเกมได้ไม่ดีนัก ครึ่งแรกมันค่อนข้างพอๆกันแต่เมื่อคุณไม่ได้เล่นได้ดีที่สุดคุณก็ต้องทำพื้นฐานให้ถูกต้องลูกตั้งเตะก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น เรารู้ว่าพวกเขาจะสร้างความอันตรายให้กับเราจากพื้นที่เหล่านั้นและพวกเขาก็ทำประตูได้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังดังนั้นมันจึงน่าผิดหวังในแง่มุมนั้น ในการตกเป็นฝ่ายตามหลังผมคิดว่าปฏิกิริยาของเรายอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแต่เมื่อเราตีเสมอได้ก็น่าจะมีเพียงทีมเดียวที่ต้องการชนะ เราดูเหมือนเด็กอ่อนหัดไปหน่อยในช่วงท้ายที่โหมคนขึ้นหน้ามากไปจนปล่อยให้ตรงกลางโล่งแบบนั้นและถูกโต้กลับด้วยจังหวะสวนกลับ เรามีฟอร์มที่ดีและเข้าสู่เกมที่เรามั่นใจอเล็กซ์ อีโวบีปีกฟูแล่มกล่าวว่าการบุกชนะแมนยูถึงบ้านถือเป็นชัยชนะที่อยู่ในคลังความทรงจำ ผมโคตรดีใจเลยในจังหวะที่กลับมารวมทีมและคว้าชัยชนะที่นี่ไม่มีความรู้สึกไหนจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว ผมรู้ว่าเราเล่นกันได้ดีมากและทำผลงานได้ดีมากในช่วงหลังๆมันเกี่ยวกับการได้ผลการแข่งขันเท่านั้น เราสามารถสร้างโอกาสได้ตลอดและมีโอกาสมากมายในพื้นที่สุดท้ายมันเกี่ยวกับการยิงใส่พวกเขาและโชคดีที่ผมสามารถคว้าโอกาสได้ในตอนท้าย พูดถึงผลกระทบของอาดามา ตาโอเล่ที่เป็นคนแอสซิสต์ประตูชัย อีโวบี้กล่าวว่า และทุกคนรู้ดีว่าเขาสามารถผลักดันเราในสนามและเขาก็เป็นตัวอันตรายผมแตะเข้าในและก็รู้สึกว่าผู้รักษาประตูคิดว่าผมจะยิงไปที่เสาไกลแต่ผมมองตาเขาและก็ซัดมันไปที่เสาแรก นี่ทำให้เรามีโลกแห่งความมั่นใจและหวังจะได้ต่อไปอารมณ์ของทุกคนอยู่ในระดับสูงเราจะปัดฝุ่นออกจากมือแต่มันก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจมันจะเป็นชัยชนะที่อยู่ในความทรงจำของผม